Skeleton ค่ะ ชอบความเร็ว แล้วมันก็เหมาะกับหนู ช่วงที่วิ่งระยะสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป้าหมายที่อยากเป็นนักกีฬาก็เพราะว่ากีฬานี้เลยค่ะ
มันเร็วแล้วมันก็ดูสนุกดูท้าทายดูให้น่าค้นหาดีเร็วมากเลยค่ะแล้วก็ตอนสไลด์ครั้งแรกก็มีกลัวนิดๆ
ยากค่ะ เพราะว่าน้ำหนักหนูก็น้อย หนูตัวเล็กที่สุดที่แข่งอะค่ะ หนูก็พยายามกินเยอะขึ้น เพิ่มส่วนสูง พยายามวิ่งให้ระยะสั้นเร็วที่สุด การบังคับก็จะเรียนทุกคืนทุกวัน มีเวลาตอนไหนก็จะเรียน เรียน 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 ดูวิดีโอจาก YouTube ปรับให้มันเร็วขึ้นตามที่เราสไลด์ ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าหนูมั่นใจว่าหนูต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูต้องพัฒนาการออกตัวหนูยังวิ่งได้ไกลกว่านี้สามารถพุทได้เร็วกว่านี้
รู้สึกดีค่ะปลดปล่อยหมดแล้วค่ะการสไลด์ที่ซ้อมมาเนิ่นนานค่ะแล้วก็ทุกอย่างเลยค่ะสุดๆเลยค่ะ แบบเหมือนเป็น ครึ่งหนึ่งในชีวิตของหนูแล้วค่ะหนูอยากไป NAC แล้วก็ไปโอลิมปิกใหญ่ค่ะ
หนูพูดเร็วใช่ไหมคะแต่ว่าโค้ง12หนู big hit ค่ะแล้วมันปลิวตัวมันลอยแล้วมันก็เลยสกีดเข้าแล้วมันก็สาดแล้วมันก็ชนข้างบนแล้วก็ลงล่างแล้วก็ชนแล้วก็ทำให้หนูเกือบหลุดออกจาก sled ค่ะแต่ว่าหนูจับไว้แน่นก็เลยอยู่ได้ก็เจ็บ ไม่ค่อยกลัวค่ะแต่ว่ารู้สึกเสียดาย ได้หลายอย่างเลยค่ะได้ความคิดแล้วก็การแพ้ชนะได้เห็นค่ะว่า หนูพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยค่ะอยากเล่นต่อค่ะก็พยายามพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ